อัปเดตข่าว LISA รอบเช้ากันค่ะลิลลี่เช้านี้มีคนเจอ LISA ขับรถอยู่ที่ LA ด้วยนะคะ ยานแม่ลงจอดแล้วค่ะ LISA พร้อมเฉิดฉายที่งานลูกโลกทองคำแล้วนะคะ ก่อนจะไปฟังคลิปทุกคนต้องพูดพร้อมกันว่า เป็นติ่ง LISA นี่มันสนุกจริงเว้ยคลิปนี้นะคะหนุ่นขอรวบตึงความปังของ LISA ตั้งแต่เมื่อคืนนี้กันก่อนเลยค่ะ กรุณาฟังให้จบคลิปกันด้วยนะ อย่าเพิ่งเป็นลมไปซะก่อนค่ะ เพราะ LISA ซีนใหญ่เวอร์ เมื่อคืนเวลา 2 ทุ่มครึ่งนะคะ ทางงาน Golden Globe นะคะ หรืองานลูกโลกทองคำได้ประกาศรายชื่อพรีเซนเตอร์ก็คือผู้ทำหน้าที่ประกาศชื่อผู้ชนะรางวัลบนเวที ในงานประกาศรางวัลลูกโลกทองคำครั้งที่ 83 ค่ะ มีรายชื่อรวมทั้งหมด 42 คนด้วยกันนะคะ โดย 1 ใน 42 คนมีชื่อ LISA แบบเต็มยศรวมอยู่ด้วยค่ะ เท่ากับว่าเป็นการ confirm ว่า LISA จะเข้าร่วมงานลูกโลกทองคำครั้งที่ 83 อย่างเป็นทางการแล้วนะคะ ซึ่งหน้าที่หลักของพรีเซนเตอร์เนี่ยคือการขึ้นไปบนเวทีเพื่อแนะนำสาขารางวัล อธิบายสั้นๆว่าเป็นรางวัลสาขาอะไรนะคะ เช่นภาพยนตร์ยอดเยี่ยมนักแสดงนำยอดเยี่ยมประมาณนี้ค่ะ ต่อมาคือการประกาศรายชื่อผู้เข้าชิงค่ะ บางสาขาจะอ่านชื่อผู้เข้าชิงก่อนนะคะ มีการเปิดซองและประกาศผู้ชนะค่ะ ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สำคัญที่สุดของงานเลยก็ว่าได้ค่ะ และทำการมอบถ้วยรางวัลให้ผู้ชนะนะคะ แล้วเปิดทางให้ผู้ชนะได้กล่าว speech บนเวทีค่ะ และซีนสำคัญเลยก็คืออาจมีมุกตลกหรือบทพูดสั้นๆ เล็กน้อยเพื่อสร้างสีสันให้กับทางงานด้วยนะคะ แล้ว LISA ต้องพูดต่อหน้าคนทั้งงาน ซึ่งแต่ละคนที่รับฟังอยู่นั้น คือคนในวงการหนังระดับโลกทั้งนั้นเลยค่ะ ไม่รู้จัก LISA ก็ต้องรู้จักงานนี้แล้วล่ะค่ะทุกคน ซึ่ง 42 ท่านนี้นะคะ ที่ได้รับเกียรติให้เป็นผู้ประกาศรางวัลจะรวมไปด้วยเหล่านักแสดงผู้กำกับนักเขียนบทและนักร้องชื่อดังค่ะ ซึ่งแต่ละคนต้องมีผลงานเป็นที่ประจักษ์นะคะ และเป็นที่ยอมรับในวงการระดับโลกเท่านั้นค่ะ และความเลิศมันอยู่ตรงนี้ค่ะลิลลี่ มีผู้ประกาศรางวัล 42 คนนะคะ เป็นเลขคู่ค่ะ ปกติผู้ประกาศรางวัลนะคะ มักเดินออกมาเป็นคู่ค่ะ เท่ากับว่า LISA ต้องเดินคู่กับใครสักคนใน 41 คนนี้อย่างแน่นอนค่ะ ดังนั้นหนุนจะมายกตัวอย่างบุคคลที่น่าสนใจและอยากให้ประกาศคู่กับ LISA นะคะ คนแรกในตารางนี้ต้องยกให้คริส ไพน์ค่ะ ไม่พูดถึงไม่ได้ป้าถ้า LISA ได้ประกาศคู่กับเขานะคะ ข่าวต้องออก 7 วัน 7 คืนอย่างแน่นอนค่ะ เพราะคริส ไพน์นะคะ คือตำนานพระเอกฮอลลีวูดชื่อดังค่ะ หรือว่า LISA จะเดินเคียงข้างกับนักแสดงหญิงมากฝีมือที่หนังกำลังฉายอยู่ตอนนี้อย่างอแมนดา เซฟรีสนะคะ หรือจะเป็นพี่สาวคนสวยที่เจอกันมาแล้วหลายงานอย่างอานาเดออามาสค่ะ แต่ถ้าจะดึงดราม่าสักเล็กน้อยลิซ่าต้องเดินคู่กับชาลี XCX ค่ะ เพราะอาจทำให้ด้อมข้างบ้านตีกระแสดราม่ายาวไปถึง 2 เดือนได้เลยนะคะ ต่อมาคนนี้ลิซ่าห้ามไปจ้องตาเด็ดขาดเลยนะคะ เพราะชีคือพวกโวตูรี่ค่ะ เจนในแวมไพร์ทไวไลท์นั่นเองค่ะ หรือชื่อจริงก็คือดาโกต้าเฟนนิงนะคะ พี่สาวคนสวยของแอลแฟนนิงนั่นเองค่ะ ส่วนในตารางนี้นะคะ ตัดฮัสสันกับคอนเนอร์ไปได้เลยค่ะ เพราะ he เป็นคู่จิ้นกันนะคะเผลอๆก็เดินออกมาด้วยกันแหละมั้ง กลับเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ถ้าอยากให้มี story หน่อยก็ต้องเดินคู่กับพี่สาวไมลี่ไซรัสค่ะ เพราะลิซ่าเคยใช้เพลง Ice Cream ของพี่สาวในการออดิชั่นเข้า YG ค่ะ บัดนี้ได้มายืนเคียงข้างในฐานะผู้ประกาศรางวัลระดับโลก story นี้เลิศเลยล่ะค่ะทุกคน ต่อมาคนนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะออร์แลนโดบลูมนะคะ นักแสดงจากเรื่อง The Lord of the Ring นะคะ กับหนังโจรสลัดค่ะ และคนนี้คนสนิทลิซ่าอีกคนนึงแล้วค่ะ เพราะเจอกันหลายงานจนนับไม่ถ้วนแล้วนะคะ ทั้งงานแฟชั่นไปดูคอนเสิร์ต แถมตอนนี้มาปากันที่งานลูกโลกทองคำอีกค่ะ แม่ปรียันกานั่นเองค่ะ แม่ปีเนี่ยคงคิดนะคะ ว่ายายเด็กคนนี้เนี่ย run ทุกวงการเวอร์ ต่อมาคนนี้ถ้าได้จับคู่กับลิซ่าฟ้าต้องถล่มทลายอย่างแน่นอนเลยค่ะ คุณโซอี้แคทวูแมนนะคะ เป็นผู้หญิงที่โคตรจะมีเสน่ห์เลยค่ะ อีกคนก็คือสนูปด็อกนะคะ เจ้าพ่อวงการแรปเปอร์ค่ะ ส่วนคนนี้เมลิซ่าแมคแคทีนะคะ ถ้าได้เดินคู่กับลิซ่า ลิซ่าต้องสู้นะคะ เพราะชุดแม่แกเนี่ยชอบเล่นใหญ่แบบเวอร์ค่ะ ปีที่แล้วเนี่ยเต็มพื้นที่ของพรมแดงเลยค่ะ ต่อมาตารางเดียวกับลิซ่านะคะ โจเคลลี่ที่รับบทเป็นสตีฟในเรื่อง Stranger Things ค่ะ ตัวละครที่ลิซ่าชื่นชอบนะคะ น้องเพิ่งบอกไปในไลฟ์ตอนทำอาหารเองค่ะ ถ้าเขาเนี่ยได้เดินคู่กับลิซ่านะคะ ลิซ่าจะเป็นติ่งซีรีส์ที่ชีวิต complete ที่สุดค่ะ ต่อมาคนนี้ก็น่าสนใจนะคะ เพราะเป็นหนึ่งในนักแสดงตลกที่ทำรายได้สูงที่สุดในโลกอย่างเควินฮาร์ตนะคะ ที่แสดงหนังจูแมนจีกับเดอะร็อกค่ะ ถ้าประกาศคู่กับลิซ่านะคะ เขาต้องยิงมุกตลกอย่างแน่นอนค่ะ หรือจะนักแสดงหญิงระดับตำนานอย่างจูเลียโรเบิร์ตค่ะ เจ้าของรางวัลออสการ์และเป็นหนึ่งในดาราที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ของฮอลลีวูดค่ะ เอาล่ะ ทุกคนมาทายกันสิคะว่าลิซ่าจะเดินคู่กับใคร หรือว่าจะเดินคนเดียวไปเลยคะส่วนตัวใครก็ได้นะคะ เพราะแต่ละคนคือตำนานในแต่ละยุคหมดเลยค่ะ ส่วนใหญ่ถ้าเป็นนักแสดงนะคะ ต้องเคยได้รับรางวัลออสการ์ค่ะ หรือมีหนังดังระดับฮอลลีวูดมาแล้วนะคะ ส่วนลิซ่าเนี่ยจัดอยู่ในนักแสดงรุ่นใหม่ค่ะ ที่มีผลงานระดับโลกนะคะ เพราะว่าซีรีส์ The White Lotus เข้าชิงรางวัลลูกโลกทองคำในปีนี้ด้วยค่ะ และพ่วงศิลปินระดับโลกที่มีผลงานสร้างชื่อในระดับสากลค่ะ และตอนนี้นะคะข่าวสดๆร้อนๆก็คือ ทางงานลูกโลกทองคำได้ทำการเปิดพรมแดงอย่างเป็นทางการแล้วค่ะลิซ่าจะได้เดินเฉิดฉายบนพรมแดง และได้ขึ้นไปประกาศรางวัลผู้ชนะ และคิดว่าต้องกลับมานั่งร่วมโต๊ะกับนักแสดงท่านอื่นๆ อีกแน่นอนค่ะ แต่ไม่รู้ว่านั่งไหนนะคะ เพราะว่าคลิปเนี่ยปล่อยออกมายังไม่หมดค่ะ แล้วทุกคนเห็นไหมคะว่า มีพ่อไมเคิลบีจอร์แดนด้วย เขาเป็นติ่งลิซ่าแบบหลบในอยู่นะคะ พร้อมกับนั่งข้างลีโอนาร์โดด้วยนะคะ คนดังมาร่วมงานเพียบเลยค่ะ โดยงานนะคะจะจัดขึ้นในวันที่ 12 มกราคมนี้นะคะ เวลา 8 โมงเช้าเป็นต้นไปค่ะ วงเล็บว่าเวลาประเทศไทยนะคะ อย่าลืมมาหวีดลิซ่ากันด้วยค่ะ ต่อมากันที่งานเพลงกันบ้างนะคะลิลลี่ ลิซ่าได้รับการเสนอชื่อเข้าชิง 5 รางวัลใหญ่ในงาน iHeartRadio Music Award ปี 2026 ค่ะ เข้าชิงรางวัลศิลปิน K-POP คนโปรดแห่งปี อัลบั้มเปิดตัวที่ชื่นชอบอย่าง Alter Ego มิวสิกวิดีโอยอดเยี่ยม Born Again รายการโปรดบนหน้าจอลิซ่าเข้าชิงในนามมุก The White Lotus ค่ะ สุดท้ายก็คือ Collab K-POP ยอดเยี่ยม Born Again ได้เข้าชิงค่ะ ลิซ่าจะชนะรางวัลนี้ได้คือทุกคนต้องโหวตให้กับลิซ่านะคะ วันนี้เป็นวัน Double Day ค่ะ การโหวตทั้งหมดจะนับเป็น 2 ครั้งนะคะ มีสู้กับคนในวงด้วยนะคะ ลิลลี่ต้องสู้นะคะ ไปโหวตด่วนเลยค่ะ เดี๋ยวหนุนแปะลิงก์ไว้ตรงคอมเมนต์อีกเช่นเคย อย่าลืมไปโหวตให้กับลิซ่ากันด้วยนะคะ งานเยอะมากๆเลยค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดความเคลื่อนไหวของลิซ่าแบบไวๆ อย่าลืมกดติดตามช่องหนุนไว้ด้วยนะคะ จะมาอัปเดตข่าวลิซ่าไวๆเลยค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์แล้วก็พูดคุยคอมเมนต์กันด้วยนะคะ และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องหนุนไว้ด้วยค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ